อาจารย์โอดาผิดพลาดอีกแล้วกันหรือยังไงไหนเคยบอกว่าผลปีศาจสัตว์มายานั้นเป็นผลปีศาจที่หายากยิ่งแต่ยิ่งกว่าสายโลเกียซะอีก ซึ่งคำพูดนี้ถูกกล่าวออกมาในภาคมารินฟอร์ดหรือพูดเป็นอีกนัยหนึ่งได้ว่าผลปีศาจสายพันธุ์สัตว์มายานั้นครับเป็นผลปีศาจที่แม่งหายากมากที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นั่นเองครับโดยในภาคมารินฟอร์ดณตอนนั้นถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยสายโลเกียนับว่าเป็นของหายากครับแต่ของที่หายากกว่าคือผลปีศาจสัตว์มายาครับและความแตกต่างระหว่างพลังสายโลเกียกับพลังสัตว์มายานั้นมันมีจำนวนที่แตกต่างกันอย่างมากมายมหาศาลพอสมควรครับเพราะตอนนั้นเนี่ยในภาคมารินฟอร์ดเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามาโก้นะครับมีพลังสัตว์มายานกฟินิกซ์ครับส่วนอีกคนนึงนะผมที่เปิดเผยในเวลาใกล้เคียงกันเนี่ยนั่นก็คือเซนโงคุพลังพระพุทธองค์ซึ่งณตอนนั้นนะครับมีผลปีศาจสัตว์มายาให้เราเห็นแค่2ผลเท่านั้นครับแต่ว่าพลังสายโลเกียนี่คือโผล่มาเยอะเลยนะครับทั้งพลังควันพลังทรายพลังสายฟ้าพลังเยือกแข็งพลังความมืดพลังแสงพลังแมกมาแล้วก็พลังไฟนั่นเองครับเพราะนั้นคำพูดที่ถูกกล่าวออกมาในภาคมารีนฟอร์ดเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกพิเศษแล้วก็ special มากๆกับการมีอยู่ของผลปีศาจสายพันธุ์สัตว์มายานะแต่เอ๊ะมันแปลกๆครับผมเพราะว่าวันเวลาผ่านไปเนี่ย <laughs> พลังสัตว์มายานี่แม่งแบบมีเยอะขึ้นทุกวี่ทุกวันนะครับผมจนณปัจจุบันนี้เนี่ยแม่งแซงแล้วก็ทิ้งห่างพลังสายโลเกียกันไปหลายผลพอสมควรแล้วนะไล่เรียงกันแบบเร็วๆครับผมพลังสายโลเกียณปัจจุบันนี้เนี่ยพูดเพิ่มเติมจากที่กล่าวไปเมื่อครู่นี้ก็จะประกอบไปด้วยพลังหิมะพลังป่าพลังแก๊สพลังโคลนรวมแล้วทั้งหมด12ผลครับส่วนพลังสัตว์มายาเนี่ยรวมๆณปัจจุบันนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่าปาเข้าไป16ผลแล้วล่ะครับเยอะมากนะมีพลังนิกะนะครับพลังฟีนิกซ์พลังพระพุทธองค์มังกรฟ้าเซริวจิ้งจอกเก้าหางยามาตาโนะโอโรจิโอนิวโดโอคุชิโนะมากามิม้าเปกาซัสกิวคิอิสึมาเดะโฮกิบาคตสึแซนเวิร์มเซอร์เบรัสแล้วก็ล่าสุดพลังกิเลนครับด้วยการที่ณปัจจุบันนี้เนี่ยพลังสายพันธุ์สัตว์มายามันแซงหน้าสายโลเกียไปแล้วเนี่ยผมเองก็เคยบ่นๆก่อนหน้านี้นะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยกับไอ concept และสิ่งที่เคยพูดไว้ในภาคมารีนฟอร์ดเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อถือแล้วสิดูแล้วมันผิดรูปผิดร่างผิดโครงสร้างจากที่อาจารย์โอดาเนี่ยเคยวางไว้หรือเปล่านะแต่เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยผมก็ต้องกล่าวขอโทษอาจารย์โอดาไว้ณที่ดีด้วยนะครับที่เราแบบว่าไปแซวอาจารย์โอดาเนี่ยไปบอกว่าอาจารย์โอดาเนี่ยหลงลืมหรือเปล่านะไปบอกว่าอาจารย์โอดาเนี่ยพลาดอะไรไปหรือเปล่าครับแหมระดับผู้แต่งเองนะกำหนดโครงเรื่องมาเองกำหนดโครงสร้างมาเองเนี่ยผมเขาจะผิดพลาดกันได้อย่างไรนะต้องขออภัยไว้ณที่ดีด้วยครับเพราะถ้าเรามองลึกลงไปในรายละเอียดเนี่ยสุดท้ายเนี่ยยังไงก็ต้องยอมรับว่าการที่จะบอกว่าพลังสัตว์มายานั้นนับว่าเป็นพลังที่หาได้ยากกว่าสายโลเกียตามการรับรู้ของคนทั่วไปเนี่ยมันยังสามารถพูดแบบนั้นได้อยู่ครับแต่ต้องมีในวงเล็บต่อท้ายนะครับว่า ตามการรับรู้ของคนทั่วไปนะเพราะถ้าพูดถึงการรับรู้ของคนทั่วไปเนี่ยพลังสายพันธุ์สัตว์มายาเนี่ยคนประชากรประชาชนทั่วไปในโลกวันพีซเนี่ยเขาจะรู้จักแค่ไม่กี่พลังเท่านั้นเองครับก็จะประกอบไปด้วยพลังของมาโก้พลังของเซงโงคุพลังของไคโดพลังของแคทเธอรีนาเดวอนแล้วก็พลังของเจ้าสตองเกอร์นั่นเองครับแค่นี้เท่านั้นเองนะส่วนพลังอื่นๆเนี่ยต้องนับว่ามันเป็นพลังลับนะครับผมเป็นพลังที่ถูกปกปิดตัวตนอยู่เป็นพลังที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้จักนั่นเองนะเป็นพลังที่ประชาชนทั่วโลกแทบจะ 99% เนี่ยไม่ได้รับรู้ถึงการมีอยู่ของพวกมันครับอย่างเช่นเนี่ยพลังนิกะของลูฟี่ครับประชาชนทั่วไปไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับผมว่าลูฟี่เป็นเทพนิกะครับตามการรับรู้ของประชาชนทั่วไปก็จะรู้แค่ว่าเจ้าลูฟี่เนี่ยมีพลังแบบผลโกมุโกมุนะครับพลังในประเทศวาโนะครับผมแน่นอนครับว่าโลกภายนอกไม่ได้รับรู้ตัวตนของพลังเหล่านี้อยู่แล้วครับก็จะมีพลังของโอโรจิพลังของโอนิมารุพลังของยามาโตะครับรวมถึงพลังของ5ผู้เฒ่าทั้ง5คนครับเป็นเหล่าพระเจ้าที่วันๆอยู่แต่บนดินแดนศักดิ์สิทธิ์แมรี่จัวนะครับผมไม่ได้เดินทางมาที่โลกเบื้องล่างกันเป็นชาติแล้วนะครับผมถ้าเรื่องมันไม่ใหญ่จริงๆนะครับและก็แน่นอนครับว่าประชาชนส่วนใหญ่เนี่ย ไม่ได้รู้เสียด้วยซ้ำไปนะครับว่า5ผู้เฒ่าพวกนี้เนี่ยเก่งกาจมีฝีมือหรือว่ามีพลังพิเศษจากผลปีศาจนะครับเพราะฉะนั้นพลังสัตว์มายาของพวกเขาเหล่านี้เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นความลับจากคนทั่วไปครับรวมถึงพลังของพวกภาคีตะเวนเทพด้วยครับก็เป็นความลับจากประชาชนทั่วไปครับที่จะมีพลังเซอร์บารัสแล้วก็พลังกิเลนที่เราเห็นนั่นเองนะเปรียบเทียบกันดูแล้วครับเท่ากับว่าการรับรู้ของคนประชาชนทั่วไปเนี่ยก็จะรับรู้ว่าเฮ้ยมีสัตว์มายาอยู่ในโลก5ผลณปัจจุบันนี้ส่วนสายโลเกียมี12ผลณปัจจุบันนี้ครับพอเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็จะอยู่ในสัดส่วนและความเป็นไปได้ที่คนทั่วไปรู้ว่ามันก็ตามนั้นนะครับผมที่คนในโลกวันพีซเนี่ยเขาเข้าใจว่าสัตว์มายานั้นเนี่ยครับเป็นพลังที่หาได้ยากแต่ยิ่งกว่าสายโลเกียนั่นเองอะนะเพราะฉะนั้นก็ตามนี้นะครับผมการ์ตูนพีชก็ยังสามารถคงคอนเซปต์เดิมได้ครับผลปีศาจสายพันธุ์สัตว์มายานั้นยังคงเป็นผลปีศาจที่หายากมากกว่าสายโลเกียตามการรับรู้ของคนทั่วไปครับแต่นั่นนะครับผมในตอนนี้เนี่ยการ์ตูนวันพีชยังไม่จบนะครับในการดำเนินเรื่องต่อๆไปเนี่ยส่วนตัวก็มองว่าจะสายโลเกียหรือพลังสัตว์มายาเนี่ยมันก็มีโอกาสที่เราจะได้เห็นเพิ่มเติมมากขึ้นไปอีกนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นพลังของท่านอิมนะครับผมไอท่านอิมนี่เราเห็นแบบรูปร่างแบบใหญ่ๆยักษ์ๆนะครับผมก็คิดว่าไม่ก็คงเป็นแบบสัตว์มายานะแต่ก็เดี๋ยวต้องรอเปิดเผยอย่างเป็นทางการอีกทีนึงนะครับว่าถ้าเป็นสัตว์มายาเนี่ยมันจะเป็นแบบสัตว์มายาตัวไหนประเภทไหนนะหรือคนอื่นๆครับผมที่น่าจะมีพลังโกงๆนะครับผมแล้วก็อาจจะอยู่ในประเภทแบบสายโลเกียหรือสายพันธุ์สัตว์มายาครับทั้งดราก้อนเอยโล กิเอยนะครับภาคีอัศวินเทพคนอื่นๆนะครับผมเซนฟิกแลนกาลิงหรือแชมล็อกอะไรพวกนี้ครับพวกตัวละครใหม่ๆที่มีพลังโหดๆโกงๆที่จะปรากฏตัวเพิ่มมาในช่วงท้ายๆของการ์ตูนวันพีซนี้เนี่ยพวกเขาก็น่าจะมีพลังผลปีศาจโกงๆนั่นแหละครับก็เดี๋ยวรอดูอีกทีแล้วกันครับว่าพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยจะมีพลังผลปีศาจแบบไหนติดตัวเป็นพลังสุดโหดสุดโกงประจำตัวของพวกเขาอะนะครับและทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวในคลิปนี้ครับใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ